30 ข้อคิดจากหนังสือ Full Catastrophe Living สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสรุปแก่นแนวคิดที่ปฏิวัติวงการสุขภาพจิต จากหนังสือ Full Catastrophe Living: Using the Wisdom of Your Body and Mind to Face Stress, Pain and Illness โดยจอห์น คาบาซินค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นรากฐานของโปรแกรม การลดความเครียดด้วยสติ หรือ MBSR ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเราสามารถใช้ปัญญาจากร่างกายและจิตใจของเราเอง เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตได้อย่างไร คำว่า Full Catastrophe Living มาจากภาพยนตร์กรีกเรื่องหนึ่ง ที่สื่อถึงความวุ่นวาย ความซับซ้อนและความไม่แน่นอนทั้งหมดของชีวิตมนุษย์ คาบัตซินสอนให้เราแทนที่จะหนีจากความยุ่งเหยิง ควรโอบรับมันไว้ด้วยสติ ความท้าทายไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเรา แต่เป็นวัตถุดิบที่เราสามารถใช้เพื่อตื่นรู้และเติบโตขึ้นได้ นี่คือ 30 ข้อคิดที่กลั่นกรองจากหลักการของ MBSR เพื่อให้คุณนำไปใช้จัดการกับความเครียด ความเจ็บปวด และความเจ็บป่วยในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนที่ 1 รากฐานของ MBSR และสติ The Core of MBSR ข้อคิดที่ 1 สติคือสะพานเชื่อมร่างกายและจิตใจ สติคือการตระหนักรู้ที่เกิดขึ้นจากการใส่ใจอย่างจงใจในปัจจุบันขณะ และไม่ตัดสินหรือ non-judgmental awareness เป็นเครื่องมือที่เชื่อมโยงเรากับความสมบูรณ์ภายในของเรา ข้อคิดที่ 2 เราควบคุมสิ่งเร้าไม่ได้ แต่เราควบคุมการตอบสนองได้ เราไม่สามารถควบคุมความเครียดที่ถาโถมเข้ามาได้เสมอไป แต่เราสามารถฝึกฝนตัวเอง ให้ตอบสนองต่อความเครียดอย่างมีสติ แทนที่จะตอบสนองอย่างอัตโนมัติ หรือ reacting versus responding ข้อคิดที่ 3 การทำสมาธิคือการเปลี่ยนจากโหมดทำเป็นโหมดอยู่ ชีวิตส่วนใหญ่ของเราหมดไปกับการทำสิ่งต่างๆ จงสร้างพื้นที่สำหรับการอยู่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถพักผ่อนในความตระหนักรู้ของเราเอง ข้อคิดที่ 4 ความรู้สึกเป็นเพียงข้อมูล ไม่ใช่คำสั่งที่ต้องทำตาม จงมองความคิดและอารมณ์ของคุณเป็นเพียงข้อมูลที่ผ่านมาและผ่านไป อย่าให้พวกมันเข้ามาบงการการกระทำของคุณอย่างไม่รู้ตัว ข้อคิดที่ 5 จงใช้ความเจ็บปวดเป็นครูผู้แนะนำ ความเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือใจ ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณที่เรียกร้องให้เราใส่ใจและใช้สติในการสังเกตอย่างใกล้ชิด ข้อคิดที่ 6 การฝึกสติคือการเข้าถึงความสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วในตัวคุณ สติไม่ได้สร้างสิ่งใหม่ แต่ช่วยให้เราค้นพบและรับรู้ถึงศักยภาพในการเยียวยา ความตระหนักรู้และความเป็นองค์รวมที่มีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน ข้อคิดที่ 7 ศาสตร์ของการฝึกสติคือการชะลอตัวเองลงและใส่ใจ เรามักจะรีบเร่งผ่านชีวิต จงฝึกที่จะหยุด และนำความสนใจทั้งหมดมาสู่สิ่งที่คุณกำลังทำในวินาทีนี้ ข้อคิดที่ 8 จงทิ้งการยึดติดกับเรื่องราวที่เราเล่าให้ตัวเองฟัง ความเครียดส่วนใหญ่เกิดจากเรื่องราวหรือ narrative ที่จิตใจเราสร้างขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ สติช่วยให้เราเห็นเหตุการณ์อย่างที่เป็น โดยปราศจากการปรุงแต่ง ข้อคิดที่ 9 การรับรู้ของร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกจากกันได้ สุขภาพกายและสุขภาพจิตเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง การมีสติช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์นี้และใช้มันเพื่อการเยียวยาตนเอง หรือ Mind Body Medicine ข้อคิดที่ 10 ความเมตตาต่อตนเองคือพื้นฐานของการเยียวยา การฝึกสติมาพร้อมกับการปฏิบัติต่อตนเองด้วยความใจดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรากำลังประสบกับความล้มเหลว ความเจ็บปวด หรือความทุกข์ ส่วนที่ 2 ทัศนคติหลัก 7 ประการในการฝึกสติ The Seven Attitudinal Foundations ข้อคิดที่ 11 การไม่ตัดสินหรือ non-judging จงรับรู้ความคิด อารมณ์ และความรู้สึกที่เกิดขึ้น โดยไม่ติดป้ายว่าดีหรือไม่ดี ถูกหรือผิด เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางเท่านั้น ข้อคิดที่ 12 ความอดทน หรือ patience จงเข้าใจว่าสิ่งต่างๆ เปิดเผยตัวตามจังหวะของตัวเอง การทำสมาธิไม่ได้เป็นการเร่งรัดให้ได้ผล แต่คือการอยู่กับช่วงเวลาปัจจุบันอย่างใจเย็น ข้อคิดที่ 13 จิตของผู้เริ่มต้น หรือ beginner's mind จงมองทุกประสบการณ์ราวกับว่ามันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อหลีกเลี่ยงกับดักของความเคยชินและอคติ
ข้อคิดที่ 14 ความไว้วางใจ trust จงพัฒนาความไว้วางใจในสัญชาตญาณ ความสามารถ และภูมิปัญญาภายในของคุณเอง คุณคือผู้เชี่ยวชาญในประสบการณ์ของคุณ ข้อคิดที่ 15 การไม่พยายาม non-striving เกือบทุกสิ่งที่เราทำมีเป้าหมาย แต่ในการทำสมาธิ เป้าหมายคือการไม่มีเป้าหมาย เพียงแค่อยู่และรับรู้สิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ข้อคิดที่ 16 การยอมรับ acceptance การยอมรับไม่ได้หมายถึงการชอบสิ่งที่เป็นอยู่ แต่หมายถึงการเห็นและยอมรับความจริงของสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก่อนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร ข้อคิดที่ 17 การปล่อยวาง letting go จงปล่อยวางความคิด ความรู้สึก อารมณ์ และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปในทุกขณะ อย่าพยายามยึดมั่นถือมั่น หรือผลักไสสิ่งใด ส่วนที่ 3 การประยุกต์ใช้และการอยู่กับภัยพิบัติเต็มรูปแบบ Living with the Full Catastrophe ข้อคิดที่ 18 การทำสมาธิด้วยลมหายใจคือการกลับบ้าน ลมหายใจคือจุดยึดเหนี่ยวที่พร้อมเสมอ จงใช้มันเพื่อนำจิตใจกลับสู่ปัจจุบันขณะทุกครั้งที่คุณรู้สึกหลุดลอย ข้อคิดที่ 19 การสแกนร่างกายเป็นการเดินทางสำรวจตัวเอง จงใช้เวลาสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในส่วนต่างๆ ของร่างกายอย่างเป็นระบบ เพื่อทำความรู้จักกับความเป็นจริงทางกายของคุณ ข้อคิดที่ 20 โยคะเป็นการฝึกสติในการเคลื่อนไหว จงใช้การยืดเหยียดร่างกาย เพื่อเชื่อมโยงจิตใจกับร่างกาย และสังเกตขีดจำกัด และความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกท่าทาง ข้อคิดที่ 21 จงรับมือกับความเครียดจากเวลา ด้วยการใช้เวลาเพื่ออยู่ ความรู้สึกว่าไม่มีเวลา เป็นความเครียดที่เกิดจากความคิด จงสร้างช่วงเวลาในแต่ละวันเพื่อเพียงแค่อยู่ โดยไม่มีวาระซ่อนเร้นใด ๆ ข้อคิดที่ 23 สติช่วยให้เราแยกความแตกต่างระหว่างความเจ็บปวด pain และความทุกข์ทรมาน suffering ความเจ็บปวดทางกายหรืออารมณ์อาจจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความทุกข์ทรมานเกิดจากการตีความ และการต่อต้านความเจ็บปวดนั้น ซึ่งเราสามารถลดลงได้ด้วยสติ ข้อคิดที่ 24 จงพัฒนาความต้านทานต่อความเครียดเหมือนกล้ามเนื้อ การฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจของเรามีความยืดหยุ่น และความทนทานต่อแรงกดดัน เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ข้อคิดที่ 25 การนอนหลับอย่างมีสติคือการยอมจำนนต่อการพักผ่อน เมื่อนอนไม่หลับจงใช้เทคนิค body scan หรือการหายใจอย่างมีสติ เพื่อฝึกการปล่อยวาง letting go และยอมรับความเป็นจริงของการนอนไม่หลับ ข้อคิดที่ 26 จงปลดปล่อยตัวเองจากทรราชแห่งเวลา ตระหนักว่าเวลาเป็นเพียงมโนคติที่สร้างโดยความคิด จงใช้ชีวิตด้วยความตื่นรู้ในปัจจุบันขณะที่เป็นจริงเพียงหนึ่งเดียว ข้อคิดที่ 27 จงฟังร่างกายของคุณด้วยความเคารพอย่างลึกซึ้ง ร่างกายของคุณรู้ว่ามันต้องการอะไร จงฝึกฝนที่จะฟังเสียงกระซิบของร่างกาย ความตึง ความเหนื่อยล้า ความต้องการ ก่อนที่มันจะต้องตะโกนออกมา ข้อคิดที่ 30 สรุปคือ การมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ คือการโอบรับความวุ่นวายทั้งหมดด้วยความตื่นรู้ Full Catastrophe Living คือการตระหนักว่าชีวิตนั้นซับซ้อน และมีขึ้นมีลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และทางเดียวที่จะพบสันติสุข คือการยอมรับและมีส่วนร่วมกับทุกมิติของชีวิตด้วยสติ ทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่คะ คิดว่าคุณจะนำข้อคิดที่ 13 จิตของผู้เริ่มต้น ไปใช้ในการทำกิจวัตรประจำวันที่น่าเบื่อหน่ายของคุณได้อย่างไรบ้างคะ ลองเริ่มต้นมองโลกด้วยสายตาใหม่นะคะ